กุกกุฏชาดก ว่าด้วยพ้นศัตรูเพราะรู้เท่าทัน พระไตรปิฎก อรรถกถากุกกุฏชาดก พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน ทรงปรารภความพยายามปลงพระชน จึงตรัสเรื่องนี้ มีคำเริ่มต้นว่า นาสมเสกตาปามหิดังนี้ ความย่อว่า ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภา ถึงความไม่ดีของพระเทวทัตว่า อาวุโสทั้งหลาย พระเทวทัต ทำอุบายเพื่อจะปลงพระชน พระทศพล ด้วยการวางในขมังธนูเป็นต้น พระศาสดา เสด็จมาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอ นั่งสนทนากันถึงเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้น กราบทูลให้ทรงทราบแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่พระเทวทัต พยายามฆ่าเรา แม้ในกาลก่อน พระเทวทัต ก็พยายามฆ่าเราเหมือนกัน แล้วได้ทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล พระราชาทรงพระนามว่า โกสัมพิกะ ครองราชสมบัติ อยู่ในพระนครโกสัมพี ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นไก่ หน้าป่าไผ่แห่งหนึ่ง มีไก่หลายร้อยเป็นบริวาร อยู่ในป่า เหยี่ยวตัวหนึ่ง อยู่หน้าที่ใกล้ๆกันนั้น มันใช้อุบาย จับไก่กินทีละตัวละตัว กินจนหมด นอกจากพระโพธิสัตว์อยู่ตัวเดียว เป็นผู้ไม่ประมาท ที่หาอาหารตามเวลาแล้ว ก็เข้าไปอยู่หน้าเชิงไผ่ เหยี่ยวนั้น ไม่อาจจับไก่พระโพธิสัตว์นั้นได้ จึงคิดว่า เราจะใช้อุบายอย่างหนึ่ง ล่อลวงจับไก่นั้น กินให้ได้ แล้วเข้าไปแอบ อยู่ที่กิ่งไม้ใกล้ๆกันนั้น กล่าวว่า แน่พญาไก่ผู้เพื่อน ท่านกลัวเราเพราะเหตุไร เราต้องการทำความคุ้นเคยกับท่าน ประเทศชื่อโน้นสมบูรณ์ด้วยอาหาร เราทั้งสองไปหาอาหารกันที่นั้น แล้วจักอยู่อย่างมีความรักใคร่กันและกัน ลำดับนั้น พระโพธิสัตว์กล่าวกับเหยี่ยวว่า แน่เพื่อน เรามีความคุ้นเคยกับเจ้าไม่ได้ เจ้าไปเถิด เหยี่ยวถามว่า แน่เพื่อน ท่านไม่เชื่อเรา เพราะเราเคยทำความชั่วมาแล้ว ตั้งแต่นี้ไป เราจะไม่ทำเช่นนั้นอีก พระโพธิสัตว์ตอบว่า เราไม่ต้องการสหายเช่นเจ้า เจ้าจงไปเสียเถิด พระโพธิสัตว์ ห้ามเหยี่ยวทำนองนี้ถึง3 ครั้ง แล้วส่งเสียงขันก้องป่าว่า ใครๆไม่ควรทำความคุ้นเคย กับผู้ที่ประกอบด้วยลักษณะเช่นนี้ ดังนี้ เมื่อเทวดาทั้งหลาย พากันแซ่ซ้องสาธุการ เมื่อจะเริ่มธรรมกถา ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ว่า บุคคล ไม่พึงคุ้นเคยในคนทำบาป คนมักพูดหล่อแหล คนมีปัญญาคิดแต่ประโยชน์ตน คนแสร้งทำความสงบเสงี่ยม แต่ภายนอก มีคนพวกหนึ่ง มีปกติเหมือนโคกระหายน้ำ ทำทีจะก้ำกืนมิตรด้วยวาจา แต่ไม่ใช่ด้วยการงาน ไม่ควรคุ้นเคย ในคนเช่นนั้น คนพวกหนึ่งเป็นคนชูมือเปล่า พัวพันอยู่ด้วยวาจา เป็นมนุษย์กับผี ไม่มีความกตัญญู ไม่ควรนั่งใกล้คนเช่นนั้น บุคคล ไม่ควรคุ้นเคยต่อสตรี หรือบุรุษผู้มีจิตกลับกรอก ไม่ทำความเกี่ยวข้อง ให้แจ้งชัดด้วยเหตุต่างๆไม่ควรคุ้นเคย กับบุคคลผู้หยั่งลงสู่กรรม อันไม่ประเสริฐ ไม่เป็นคนแน่นอน กำจัดคนไม่เลือกหน้า เหมือนดาบที่เขาลับแล้วปกปิดไว้ ฉะนั้น คนบางพวกในโลกนี้ คอยเพ่งโทษเข้าไปหาด้วยอุบายต่างๆด้วยคำพูดอันคมคาย ซึ่งไม่ตรงกับน้ำใจ ด้วยความสามารถแห่งคนเทียมมิตร แม้คนเช่นนี้ ก็ไม่ควรคุ้นเคย คนมีความคิดชั่วเช่นนั้น พบเห็นอามิตร หรือทรัพย์เข้าหน้าที่ใด ย่อมคิดประทุษร้าย และครั้นได้แล้ว ก็ละสหายนั้นไป พระโพธิสัตว์แสดงข้อความนี้ไว้ว่า เปรียบเหมือนโค ตัวที่กระหายน้ำลงสู่ท่า แล้วดื่มน้ำจนเต็มปาก แต่ไม่กระทำสิ่งที่ควรกระทำแก่น้ำนั่นอีกฉันใด บุคคลบางพวกก็ฉันนั้นเหมือนกัน ทำทีจะก้ำกลืนมิตรด้วยคำอันอ่อนหวานว่า จะทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ให้ แล้วก็ไม่กระทำ สิ่งที่ควรกระทำ สิ่งที่ควรแก่คำอันไพเราะ แล้วก็ไม่กระทำ ความคุ้นเคยในบุคคลเช่นนั้น ย่อมเป็นไป เพื่อความชิบหายอันใหญ่หลวง พญาไก่ ได้กล่าวคาถา7คาถา ด้วยประการดังนี้ พระศาสดา ผู้เป็นธรรมราชา ได้ทรงภาสิทธิ อภิสัมพุทธคาถา4คาถา ดังนี้ว่า มีคนเป็นจำนวนมาก ที่ปลอมเป็นมิตรมาคบหา บุคคลพึงละบุรุษชั่วเหล่านั้นเสีย เหมือนไก่ละเหยี่ยวฉะนั้น อันหนึ่ง บุคคลใด ไม่รู้เท่าเหตุที่เกิดขึ้นได้ฉับพลัน หลงไปตามอำนาจศัตรู บุคคลนั้น ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง ส่วนบุคคลใด รู้เท่าทันเหตุที่เกิดขึ้นได้ฉับพลัน บุคคลนั้น ย่อมพ้นจากการเบียดเบียนของศัตรู เหมือนไก่ พ้นจากเหยี่ยวฉะนั้น คนผู้มีปัญญาเครื่องพิจารณา ควรเว้นบุคคลผู้ไม่ตั้งอยู่ในธรรม มักทำการกำจัดอยู่เป็นนิจ เหมือนแล้ว ที่เขาดักไว้ในป่า เช่นนั้นเสียให้ห่างไกล เหมือนไก่ในป่าไผ่ ละเว้นเหยี่ยวฉะนั้น พญาไก่นั้น ครั้นกล่าวคาถาแล้ว เรียกเหยี่ยวมาขู่ว่า ถ้าเราจักอยู่ในที่นี้ เราจักตอบแทน การกระทำของเจ้า แม้เหยี่ยว ก็ได้หนีไปจากที่นั้น ไปในที่อื่น พระศาสดา ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในกาลก่อน พระเทวทัต ก็พยายามฆ่าเราอย่างนี้ ดังนี้แล้ว ทรงประชุมชาดกว่า เหยี่ยวในครั้งนั้น ได้เป็น พระเทวทัตในบัดนี้ ส่วนพญาไก่ในครั้งนั้น ได้มาเป็น เราตถาคต ฉะนี้แหล